สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกวันที่ สิบ เดือนสี่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับกับแนวทางนิเคอิเช้าvip กับ นิเคอิบ่าย vip นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจากศูนย์ถึงเก้าคัดได้เลยอยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลออกสำหรับนิเคอิเช้าvip นะครับผลออก เก้า สี่ สี่ แปด สาม เก้า สี่ สี่ แปด สาม ก็ถือว่ามาทั้งสองตัวเลยเนาะแต่ว่าเก้าตัวที่ผมเน้นให้นะครับมันเข้าเลขวิ่งนะครับก็เลขวิ่ง ส่วนเลขสี่นะครับตัวที่ผมไม่ได้เน้นให้ก็ถือว่าเข้าวิ่งโลดนะครับ ก็จับให้นะครับ เนาะเลขเด่นมาด้วยกันสี่ เก้าแต่ไปอยู่ด้านหน้านะครับ สี่ เก้า ห้าผมจับให้ ผมจับที่สี่ ห้าไงครับก็เลยออก มันออกเลขเบิ้ลนะครับออกเลขเบิ้ล ก็ถือว่าแนวทางก็วิ่งโลดอย่างเดียวนะครับชุดวินก็มาสองตัวแต่ว่า มันไปอยู่ตำแหน่งหน้านะครับ ก็ไปกันต่อที่นิเคอิบ่าย vip นะครับบ่าย vip ผลออก สี่ หนึ่ง สี่ หก เจ็ด นะครับก็เน้นในที่เลขห้าไม่มานะครับ มาที่เลขสี่ใส่นำสี่ไปวิ่งไปรูดก็ถือว่าเข้านะครับ ส่วนชุดวินนะครับชุดวินเข้าเนาะสี่ หนึ่งนะครับสี่ หนึ่ง เดี๋ยวผมจับสลับกันนะครับ ผมจับไปสี่ สอง ห้า หนึ่งนะครับมันออกสี่ หนึ่ง ผมไปเน้นที่เลขสองนะครับข้ามหนึ่งไปจับให้ชุดเดียวนะครับ แต่แต่ว่าใครบินเอาก็ถือว่าเข้าเนาะนะครับแต่ว่าสี่ก็สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ศูนย์แต่เป็นห้าก็ห้า หนึ่งนะครับจับให้ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า ศูนย์นะครับ สรุปแล้วก็ออกหนึ่ง สี่นะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับวันที่สิบเอ็ดนะครับ ก็ต้อง ถือว่าแนวทางเข้าวิ่งรูดทั้งหมดเนาะนะครับตัวเจาะไม่เข้านะครับ มาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางวันนี้เสียงเพี้ยนนิดนึงนะครับรู้สึกจะเริ่มเจ็บคอเป็นหวัดเนาะ วันที่ สิบเอ็ดนะครับ เดือนสี่ สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับ กับนิเคอิเช้า vip แล้วก็ นิเคอิบ่าย vip นะครับก็สองแนวทางเหมือนเดิม กลับมาดูวันนี้นะครับนิเคอิเช้า vip วันที่ สิบเอ็ด เดือนสี่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันนี้ผมให้ที่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก สี่ นะครับจุดบินนะครับ ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก สี่ สุดเล็กเด่น ผมให้ที่ศูนย์ กับห้า ก็เลือกจับสองชุดนะครับต้องการเพิ่มเติมจับในชุดบินนะครับถ้าท่านชอบศูนย์ก็จับไปเลยครับศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ สี่ ถ้าคิดว่าศูนย์ ห้าไม่มาด้วยกันนะก็เล่นแค่ตัวประกบสามตัวหนึ่ง หก สี่นะครับเพราะว่าหนึ่ง ศูนย์กับห้าเป็นเลขเด่นนะครับ ศูนย์กับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ สี่ ห้า หนึ่ง ห้า หก ห้า สี่นะครับ แต่วันนี้ผมเลือกจับให้สองชุดนะครับเริ่มเลขศูนย์ ตัวแรกผมให้ศูนย์ หก ศูนย์ หกก็ระวังศูนย์ เก้าด้วยนะครับ แล้วก็ ห้า หนึ่ง กับสามตัวจะไปที่สี่ ศูนย์ หก แล้วก็เก้า ห้า หนึ่ง ผมเน้นในที่เลขห้านะครับ ที่เลขห้า ห้าก็มีอยู่ชุดเดียวนะครับหรือท่านจับในชุดวินเลยครับห้า หนึ่ง ห้า หก ห้า สี่หรือจะติดห้า ศูนย์ไปด้วยก็ได้นะครับเลขเด่นมาด้วยกัน กลับไปกันต่อที่นิเคอิบ่าย vip นะครับบ่าย vip วันนี้ผมชุดวินผมให้ที่ ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด แปด เลขเด่นก็คือเลขศูนย์กับเลขหนึ่ง ก็เน้นในที่เลขศูนย์นะครับ วันนี้ทำไมเลขมันชนกัน จับไปที่ศูนย์หก ครับศูนย์หก แล้วก็ห้าหนึ่ง ขอไปครับ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด จะนำจับไปที่หนึ่งหกนะครับ สามตัว แปดศูนย์หก แล้วก็ แปดหนึ่งหก เลขหกระวังเลขเก้าด้วยเนาะนะครับชุดนี้นะครับ เนี่ยศูนย์หกระวังศูนย์เก้า ส่วนตัวนี้ก็ ก็ถ้าจะเล่นก็เล่นสี่ตัวก็ได้เนาะก็ระวังเก้าศูนย์แล้วก็เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะครับ ตัวนี้ผมเน้นที่เลขศูนย์ ศูนย์ก็มีอยู่ชุดเดียวนะครับท่านจะจับไล่ก็ได้ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะครับ ก็ไปที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมรับชมทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับในวันที่ สิบเอ็ด เดือนสี่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ